สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับกวินผมทราบมาว่าคุณชอบผลิตภัณฑ์จากยูซาซ็อกอย่าง ยู อาร์ จี ไอ ใช่ไหมครับ
ก็ใช่นะพี่
แต่พี่ขอรับประกันว่าสินค้าจากเยอรมันนั้นยอดเยี่ยมที่สุด อย่างเช่น HKสี่หนึ่งหก เอ ห้า
โหพี่แต่ทรงเดิมๆนะผมไม่ชอบอะพี่
เฮ้ย ลองดูดีๆสักก่อน
เดี๋ยวนะพี่นะมันติดราง เอส เอ็ม อาร์ และพันท้าย ซี ที อาร์ นี่
เห็นไหมเยอรมันคลาสสิก ลองเล่นดูไหม MWS นะ
เอาครับ หลังจากติดใจและอยากออกมาซ้อมกับ at one airsoft Fields ซึ่งผมก็โดนป้ายยาแรงด้วย Gun Modify HK สี่หนึ่งหก เอ ห้า MWS ที่ชวนน้ำลายจะไหล วันนี้เรามาดูกันสิครับว่าผมจะทำปืนพังหรือไม่ เฮ้ยหยิบโทรศัพท์มาทำอะไร มึงอย่านะ อ๋อกดถ่าย <laughs> โอ้โดนโดนโดน อ๋อโดนโดนโดน โดนโดนโดน กูโดนตรงเนี้ยเก็บไป triple kill กูอะ ผมเล่นต่ำนะ โอ้ แล้วชิงเข้าหัวผมเลย ขวามาขวามา ขอโทษครับโทษครับ ออกครับออกแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ เขาดักหน้าเราใช่ไหมพี่
บีสองบีสอง
ตรงอ๋อตรงเสาใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่บีสอง
เดี๋ยวผมพยายามอ้อมไปก่อน โอเคโอเค บีสองเคลียร์ อ๋อโทษครับโทษครับ เขายังอยู่ใช่ไหมพี่
อยู่อยู่อยู่หลังหลังไอ้หลังมันก็ อุ้ยพอดี
พี่จะอ้อมไหม โทษครับโอเคพี่ออกละ โอ๊ยโดน ออก มีเหรอ ดันไหวไหม เขาวิ่งวิ่งเข้า บี สาม เลย วิ่งเข้า บี สาม เอ่อ
A few moments later.
อ่ะคนโดนแล้วเหรอโอ้โห
Oh shit. Here we go again.
โดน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 เข้ามาทางซ้ายแล้วนะเข้ามาทางซ้ายแล้วนะ เจาะซ้ายเต็มเลย ตรง อ่ะผมดักให้แล้วพี่วิ่งนะอ้าว ตกใจเลย เดี๋ยววิ่งวิ่งไหมขี้เกียจ โอเคงั้นเจอกัน
เดี๋ยวลองกดดูอีกทีตอนตกแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดน คิมคิมระวังซ้ายระวังซ้าย เออโดนโดน ผมล็อกไงนะล็อก ฝั่งผมมา ทัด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 ทางเขียวทัดทางเขียว โทษครับขอโทษครับ พี่เดี๋ยวผมไปซ้อนเพื่อนกันนะโอเคโอเค กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
No! God, please, no! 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 No!
ไอ้เชี่ยเอ้ย โทษครับ โทษครับ โอ้โดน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  โอ้โหสุดยอดพี่สุดยอดเลย โอ้โหเกือบแล้ว เห็นเพื่อนแล้วกูซัดเลยนะ โอ้ดัก โหดักซ้ายขวาเลยเหรอ โทษครับโทษครับ โทษครับ โดนครับโดน
ซ้ายตายแล้วพี่ ขวาตายยังพี่ขวาสปีดวิ่งไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว
Wait a minute. Who are you?
โทษครับ โอ้โดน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  แต่ว่าตรงกลางมีนะตรงกลางมีนะเล็งไว้เล็งไว้ ขวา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  น้ำเงินขวาเข้าขวาเข้า โอ้ย เอาเอาด้วยเอาด้วย โอเค
ป้าก็ยิงกู ไม่โดน
อาจจะดูนี่จะเนียนไหม อ้าโดนโดนโดน เยอะไหม เยอะไหมครับ ว้าว กูเพย์กูเพย์ เยอะไหมคิว
ระวังกลางระวังกลาง กลางจะมาเนี่ยอ่า
เยอะจังอ่ะ <laughs> กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึง อ๋อโดนเจ็บเจ็บเจ็บ พลิกไหม มีพร้อมกันไหมล่ะ เอานะ โอ้ยหนึ่งสอง
มีเหลี่ยมใกล้มีเหลี่ยมใกล้ หลังบังเกอร์เอเนี่ย บังเกอร์ไม้เนี่ย
อ๋อโดนโดนโดน อ๋อโดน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 
Stop it. Get some help.
อ้าวไม่ตามกันมาเลยเหรอ เยอะไหม
ยังไม่ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นน่าจะอยู่ไกล
เพราะเมื่อกี้ผมเข้าไปในห้องอ่ะเจอเขาดักสองทาง
แต่ในห้องมี
อ๋อโอเค
แต่ว่าข้างๆยังไม่เจอ
อ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าห้องดู ขวาเรามีเพื่อนเรานะครับ โอเคเล็งเล็งเล็งซ้ายเลยเล็งซ้ายเลยขวาเรามีขวาเรามีคน อยากเข้าไหม โอ้โทษโทษโทษ
แอบมาโว้ย หมดยังพี่
มาไหม ตกใจเลย
ได้ครับลูกสองเก็บแล้ว
เยอะไหม
เออสองตัวสุดทางเดินเลยนอนอยู่
อ๋อถ้าสุดทางงั้นก็ เออผมไปซ้ายก่อน โอเค อ๋ออย่าสิ กดเคลียร์กดเคลียร์ โอ้เหนื่อย ตอนนี้เหนื่อย
มันเว้ย
เออ โทษครับ
Contact. Enemy patrol dead ahead.
โอ้โห ไม่โดนนะเซ็งเลย คนตายครับคนตาย โอ้ ตรงนู้นตรงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง หนักไหมฝั่งนี้ โห
ระเบิดเหรอ
ใช่ใช่ โทษครับโทษครับ โอ้เต็มหลังเลย เราใจพูดเดียวกันไง ไม่เจอไม่เจอเข้านะหนึ่งสอง โอเคไหม กูเข้านะ โอเคพร้อมนะมึงไปทางซ้ายกูเข้านะหนึ่งสองสาม
Yeah, boy.
โอ้โห โอ้ ลืมใส่แม็กลืมใส่แม็ก ปืนไม่มีลูก
ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่ลูก
ไปแล้วจ้า โอ้โทษโทษโทษครับโทษ โอ้ โดนโดนโดน โอ้ โดนโดนโดน โดนจ้าโดนจ้า เอาไม่เห็น สวัสดีครับ ระวังนะระวังนะสับซ้ายนะ โอเค
ขึ้นยาวไหม
โอ้โดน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  เรากำลังเท่แล้ว เออ
เอา
น้ำเงินซ้ายเข้าน้ำเงินซ้ายเข้า พระโดน
ไปขวาครับผม
อ๋อได้
ผมขวานะครับขวาช่องผมครับ
ได้เลยครับ โอ้โห ผมกำลังหล่อเลย ผมหอบแดดแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเริ่มเกมมาผมเดินไปสะกดสวิตช์เลยได้ไหม น้ำตาตก กลับไปเพื่อเป๊ปซี่ เพื่อเป๊ปซี่ โอ้ โดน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  ขวาเหรอ อ้อมให้ โทษครับ นะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่โตประจำสนาม At One Airsoft Field ด้วยนะครับ ที่โอกาสผมได้ลองจับได้ลอง touch ได้ลองสัมผัส MWS สี่หนึ่งหก กระบอกนี้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจอยากลองยิง MWS ก็เชิญเข้ามาลองกันได้นะครับ ที่สนาม At One Airsoft Field นะครับ มีกระบอกให้ลองเช่าด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดลองแล้วติดใจอยากเป็นเจ้าของก็เชิญได้ที่ร้าน Bubbish Custom ได้เลยนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ากิเลสที่แท้จริงนั้นอยู่ในมือคุณครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ